สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ มาเจาะลึกตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้นะคะกับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยเช้านี้เปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ จุดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปสูงที่สุดนะคะ เซ็ต Index นั้นทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้นไปค่ะ บวกขึ้นไปถึงได้ สิบสาม จุดนะคะ โดยดัชนีล่าสุดนะคะ มีการปรับตัวบวกขึ้นมา แปด จุด ทรงตัวที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก จุดค่ะเราจะไปดูตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศประกอบกันนะคะ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปิดตลาดในแดนสีเขียวค่ะ บวกขึ้นมา เจ็ดสิบห้า จุด NASDAQ บวก สามสิบสาม จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก สิบ จุด ส่วนฝากฝั่งของยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนสีเขียวค่ะ ฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด จุด ซี เอ ซี ฝรั่งเศสบวก สามสิบหก ดัชเยอรมนีบวกขึ้นมา สาม จุดนะคะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้านี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนบวกนะคะ ยกเว้นนิเคอิโตเกียวและสิงคโปร์นะคะ เช้านี้โตเกียวเปิดตลาดมาอยู่ในแดนลบนะคะ ร่วงลงมาล่าสุดตัวเลขติดลบลงมา แปดสิบสอง จุดค่ะ สิงคโปร์ลง สอง ส่วนเวสไต้หวัน อินโดนีเซีย มาเลเซีย โซล และตลาดหุ้นของฮั่งเส็งฮ่องกง เปิดตลาดในแดนสีเขียวค่ะ ล่าสุดดัชนีวันนี้เปิดทำการซื้อขายวันแรกหลังจากที่หยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แนวโน้มหุ้นไทยจะทะลุไปถึงไหนกันนะคะ จะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีค่ะ พูดคุยสดๆในรายการกับเราตอนนี้นะคะ ท่านเป็นนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ เรานั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช้านี้ทะลุมาเปิดกระโดดบวก สิบ กว่าจุดเลย
ครับผม
นะคะ แนวโน้มมีปัจจัยอะไรยังไงคะ ทำไมหุ้นไทยถึงได้บวกแรงแบบนี้
ปัจจัยหลักนะครับสำหรับการดีดตัวของตลาดหุ้นไทยในวันนี้เนี่ยก็มาจากตัวของราคาน้ำมันนะครับที่กลับขึ้นมาเหนือระดับ
ค่ะ
ห้าสิบสอง เหรียญนะครับแล้วก็เป็นการทำนิวไฮในรอบ สาม เดือนนะครับของราคาน้ำมันนะครับที่ในแง่ของตัว
ค่ะ
เซ็ต Index นะครับรอบนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทดสอบแนวต้านนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับต่อเนื่องทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็มูลค่าการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเบาบางนะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นลักษณะของการเปิดกระโดดนะครับข้ามแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มนะครับถัดจากนี้ไปในช่วง สอง สัปดาห์ข้างหน้านะครับน่าจะเป็นลักษณะของการขยับขึ้นต่อนะครับลุ้นทดสอบแนวต้านนะครับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับซึ่ง เซ็ต Index เนี่ยมีโอกาสขยับขึ้นไปได้ค่อนข้างสูงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ในรอบสัปดาห์นี้แนวรับแนวต้านของดัชนีหุ้นเราจะอยู่ในบริเวณกรอบไหนคะ
ครับการดีดตัวขึ้นมานะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันที่ หนึ่งพั พันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เรากำหนดให้เป็นแนวรับนะครับในช่วงของการย่อตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลุ้นทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดในอีกสัก สอง สัปดาห์ข้างหน้าครับผม
หนึ่งพันหกร้อย จุดอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าโดยหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ที่เรากระโดดขึ้นมานี้จะเป็นแนวรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการทดสอบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามทดสอบเนี่ยต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทะลุผ่านขึ้นไปได้เนี่ยถือว่าแนวรับแนวต้านเดิมนะครับที่เคยเป็นแนวต้านเนี่ยพอทะลุผ่านขึ้นไปก็กลายเป็นแนวรับในทางเทคนิคไปแล้วครับผม
ค่ะ อย่างนี้การกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงนี้ควรจะต้องกำหนดยังไงดีคะ
ครับสำหรับในแง่ของตัวแนวโน้มตลาดนะครับเรายังเชื่อว่าน่าจะยังมีโอกาสขยับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเราดูในภาพใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยในแง่ของมุมมองนะครับมีโอกาสนะครับที่ Set Index ในรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ running เป็นเหมือนกับวิ่งนะครับต่อเนื่องได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในแง่ของการปรับฐานนะครับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะครับ รูปแบบนะครับเคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับรอบนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่แนวต้านสำคัญนะครับในรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยเรายังเชื่อว่าเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย จุดของ Set Index เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆครับผม
ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์ในช่วงนี้ควรจะต้องถือหุ้นเท่าไหร่ถือเงินเท่าไหร่คะ
ในแง่ของตัวหุ้นนะครับเราก็ยังแนะนำนะครับให้เน้นการถือหุ้นนะครับขนาดใหญ่นะครับในกลุ่มพลังงานธนาคารแล้วก็รวมไปถึงอาจจะสื่อสารบ้างนะครับเพราะว่าในแง่ของการขึ้นในรอบนี้เนี่ยเรามีมุมมองในเชิงบวกนะครับค่อนข้างสูงแล้วก็ลุ้นอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะขึ้นไปนะครับทำนิวไฮเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดได้ในช่วงไตรมาสที่สองนี้ครับผม
ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ควรจะต้องเลือกหุ้นกลุ่มไหนดีคะ ดูเหมือนราคาน้ำมันที่ขยับตัวขึ้นจะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราหันมามองหุ้นกลุ่มนี้ได้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวของกลุ่มพลังงานนะครับในรอบนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะยังเป็น lead นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มี
ค่ะ
Market Cap เนี่ยขนาดใหญ่นะครับแต่สัปดาห์นี้เนี่ยกลุ่มธนาคารก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะเป็นลักษณะของการทยอยประกาศผลการดำเนินงานนะครับถ้าสมมุติว่า ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่งนะครับออกมาเนี่ยไม่ได้แย่มากนะครับแล้วก็มีแนวโน้มในเชิงบวกผมเชื่อว่าน่าจะเป็นจุดต่ำสุดในแง่ของผลการดำเนินงานที่แย่แล้วก็จะมีโอกาสฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังนี้เลยครับ
ค่ะ อย่างนี้หุ้นที่จะแนะนำกันในวันนี้จะเป็นกลุ่มไหนคะ
ครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับไฮไลท์ยังเป็นลักษณะของกลุ่มพลังงานนะครับต่อเนื่องเนื่องจากตัวของราคาน้ำมันที่ทะลุผ่านแนวต้านนะครับที่ ห้าสิบห้าเหรียญเนี่ยขึ้นมาได้เนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วถ้าเราไปเทียบกับตัวของราคาหุ้นปตท.สผ.นะครับที่การเคลื่อนไหวเนี่ยสอดคล้องนะครับไปในทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันเนี่ยเรายังเชื่อว่าการขยับขึ้นนะครับของสผ.ในรอบนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาส ทะลุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับขึ้นไปทดสอบไฮนะครับที่บริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทได้นะครับจากเดิมที่เคยดูไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้ก็มีแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า แล้วก็ราคาน้ำมันนะครับถ้าเทียบกับราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นลักษณะของ lead indicator ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ อย่างนี้ก็คือตัวของ พี ที อี พี นี่น่าจะกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนได้นะคะ
ก็ยังสามารถเข้าซื้อได้นะครับในแง่ของแนวโน้มนะครับยังมีโอกาสขยับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มพลังงานเช่นกันแล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วนะครับต่อเนื่องทั้งสัปดาห์เนี่ยเป็นลักษณะของการสร้างฐานนะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับก็คือตัวของบางจากนะครับ
ค่ะ บีซีพี
ในแง่ของแนวโน้มนะครับบางจากเนี่ย การไซด์เวย์นะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันมาอย่างต่อเนื่องในช่วง สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ภาพทางเทคนิคนะครับถือว่ามีมุมมองในเชิงบวกนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการยกโลนะครับต่อเนื่องเลยนะครับในรอบนี้นะครับอีกสักประมาณหนึ่งเดือนเราเชื่อว่าบางจากนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะได้ลุ้นนะครับการทดสอบจุดสูงสุดเดิมที่บริเวณ สามสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุทำนิวไฮในรอบสักประมาณไตรมาสที่สองนี้เนี่ยได้นะครับก็คิดว่าบางจากก็ยังมีความน่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ โดยมีแนวรับแล้วก็จุด stop loss ไหมคะ
สำหรับบางจากนะครับราคาเนี่ยทะลุผ่านแนวต้านที่สามสิบสี่นะครับขึ้นมาได้แล้วเพราะฉะนั้นให้แนวรับนะครับไว้ที่สามสิบสี่บาทนะครับเป็นแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านนะครับในรอบนี้เนี่ยเราดูที่สามสิบเจ็ดบาทนะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
แนวรับสำคัญนะครับสำหรับตัวของบางจากตอนนี้จะอยู่ที่สามสิบสามบาทนะครับถ้าย่อลงมานะครับความเสี่ยงนะครับอาจจะลงมาแถวๆสามสิบสองบาทซึ่งคิดว่าในแง่ของภาพทางเทคนิคเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้อยู่ครับผม
ค่ะ ก็เป็นหุ้นเด่นแนะนำกันในวันนี้นะคะส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพอร์ตรายตัวจะกำหนดยังไงกันดี
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ในช่วงที่สองของรายการ Stop Loss หลังโฆษณา ช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้เปิดสายปรึกษาหุ้นหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างทยอยโทรเข้ามากันนะคะ หลายท่านไม่แน่ใจว่ากลับมาจากเที่ยวเทศกาลสงกรานต์กันหรือยังนะคะ เราจะไปดูหุ้นในกลุ่มของพลังงานกันก่อนเลยละกันนะคะ เมื่อสักครู่เราดูปตท.สผ.กันไปแล้วคุณธีรศักดิ์คะ สำหรับตัวของ พี ที ที เองและ พี ที ที จี ซี นะคะ มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับในแง่ของชาร์ตทางเทคนิคนะครับตัวของปตท.นะครับข้อดีนะครับก็คือการกลับขึ้นมาเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับที่ สามร้อยสี่สิบสองนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มของปตท.นะครับในช่วงสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับถ้าราคาน้ำมันนะครับยังทรงตัวในระดับสูงอยู่นะครับ มีโอกาสนะครับที่จะลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณสามร้อยหกสิบก่อนนะครับแล้วก็ต้านหลักนะครับจะอยู่ที่บริเวณสามร้อยเจ็ดสิบที่เป็นแนวต้านสำคัญครับผมแต่ดูจาก pattern ในระยะยาวแล้วก็แนวโน้มยังอยู่ในทิศทางในเชิงบวกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับเหนือสามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยขึ้นมาได้ครับผม
ค่ะ มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีอยู่อาจจะโฮได้นะคะ
ใช่ครับ
ขอดูดูตัว พี ที ที จี ซี ต่อนะคะ ราคาหน้ากระดาน ห้าสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ
ครับสำหรับตัวของ พี ที ที จี ซี นะครับการดีดตัวในรอบนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนะครับแนวต้านที่หกสิบบาทสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับในช่วงของการขยับตัวขึ้นในรอบนี้นะครับแล้วก็ข้อดีนะครับของ พี ที จี ซี นะครับก็คือการย่อลงไปนะครับที่บริเวณห้าสิบหกบาทนะครับวอลุ่มเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการทดสอบแนวต้านที่หกสิบบาทนะครับแล้วก็มีแรงขายเกิดขึ้นเนี่ยต่ำกว่าห้าสิบเจ็ดนะครับจะเป็นจุดในการเข้าไปซื้อนะครับเพื่อคาดหวังนะครับการขยับขึ้นในรอบถัดไปทะลุผ่านหกสิบครับผม
ค่ะ ส่วนตัวของครอบครัว ซี พี นะคะ มาดูทั้ง ซี พี เอฟ แล้วก็ ซี พี ออ กันเลยค่ะ
ครับสำหรับตัวของ ซี พี เอฟ นะครับในแง่ของแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะทะลุนะครับเหนือยี่สิบสี่บาทเนี่ยขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ต้านหลักจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ถึง ยี่สิบห้า บาทนะครับตรงนี้จะเป็นจังหวะของการ Take Profit ก่อนนะครับแล้วก็ให้แนวรับนะครับหลังจากทดสอบยี่สิบห้าเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทครับผม
ค่ะ และตัวของ ซี พี ออ นะคะ มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัวของ ซี พี โอ นะครับในแง่ของแนวโน้มนะครับเป็นลักษณะของการดีดตัวนะครับแล้วก็ให้ระวังแนวต้านนะครับที่ สี่สิบสามจุดห้า นะครับตรงนี้อาจจะเป็นจังหวะของการ Take Profit ก่อนนะครับแล้วก็ลงมารับที่บริเวณสี่สิบสองกับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เนี่ยเป็นจังหวะในการซื้อคืนครับผม
ค่ะ เดี๋ยวไปที่สายของคุณแอนนะคะ คุณแอนเข้ามารอแล้วนะคะ คุณแอนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เจเจลค่ะ ติดอยู่หนึ่งศูนย์แปดนะคะ
เจลนะคะ
ค่ะ แล้วก็เจนโก้ห้าเจ็ดเก้าค่ะ สองตัวทำไงดีคะ
เดี๋ยวนะคะตัวเจลติดอยู่ที่ต้นทุนเท่าไหร่คะ
หนึ่งจุดศูนย์แปดค่ะ
หนึ่งบาทแปดสตางค์นะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวดูให้นะคะ หนึ่งบาทแปดสตางค์ราคาหน้ากระดาน แปดสิบหก สตางค์ค่ะ
ครับสำหรับตัวของเจลนะครับในแง่ของ pattern นะครับราคามีโอกาสดีดตัวนะครับขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า แนวต้านในรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับถึง ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะสำหรับการขายสักครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อลดพอร์ตนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเป็นลักษณะของการ หลุดนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับแล้วก็การดีดตัวขึ้นไปในจังหวะแรกเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับถูกขายนะครับแล้วก็ย่อลงมาที่บริเวณแปดสิบหกหรือว่าแปดสิบสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อยเป็นจังหวะในการรับคืนนะครับต้องทำสักสองรอบนะครับคิดว่าน่าจะพอปรับต้นทุนในแง่ของการติดตัวนี้ได้ครับผม
ค่ะเจนโก้อีกตัวหนึ่งนะคะรบกวนดูเจนโก้ให้นิดนึงนะคะ เจนโก้หน้ากระดาน
สำหรับ
สี่บาทสามสิบแปดตังค์ค่ะ
สำหรับตัวของ Genco นะครับในแง่ของแนวโน้มทางเทคนิคนะครับถือว่ายังมีสัญญาณในเชิงบวกนะครับแต่ว่าแนวต้านนะครับในรอบนี้ที่ต้องระวังก็คือการขยับขึ้นนะครับ ไปทดสอบนะครับแนวต้านที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ ถึง สี่จุดแปด นะครับอาจจะเข้าใกล้ ห้า บาทนะครับตรงนั้นจะเป็นจังหวะสำหรับการขายออกมาก่อนนะครับแล้วก็ลงมารับคืนนะครับเมื่อราคาเนี่ยลงมาใกล้ๆ สี่ บาท หรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับเพราะว่าราคาตอนนี้ยังเป็นลักษณะของการดีดตัวขึ้นไปเพื่อลงต่ออีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะไปต่อที่สายของคุณสมรนะคะ คุณสมรสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ค่ะ
เชิญค่ะ
ที เอ็ม บี ค่ะ
ที เอ็ม บี ต้นทุนเท่าไหร่คะ
สามจุดศูนย์แปดค่ะ
สามจุดศูนย์แปด นะคะ ที เอ็ม บี ก็พอๆกับหน้ากระดานเลยค่ะสามารถที่จะโฮลได้หรือเปล่าคะ
ครับ
กลุ่มธนาคารช่วงนี้
ในแง่ของตัวที เอ็มบี นะครับแนวโน้มนะครับยังเป็นทิศทางในเชิงบวกนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เรายังสนใจอยู่แล้วก็ยังคิดว่าการขยับนะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
สองร้อย วันของตัว ที เอ็ม บี นะครับในรอบนี้เนี่ยสามารถนะครับลุ้นทดสอบแนวต้านที่ สามจุดหนึ่งหก ถึง สามจุดสองศูนย์ เนี่ยยังมีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบได้นะครับแล้วก็ในช่วงวันสองวันนี้ครับผมคิดว่าถ้า ที เอ็ม บี ประกาศผลการดำเนินงานแล้วไม่ได้แย่มากนะครับน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นการทดสอบไฮเดิมนะครับที่ สามจุดสองศูนย์ ได้ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวต้านอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ นะคะดูที่ผลการดำเนินงานด้วยนะคะ
ครับ
ต่อที่สายของคุณแดงค่ะ คุณแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ทางทีมงานลองสลับสายดูนะคะ สำหรับสายถัดไปสายของคุณรัฐค่ะ คุณรัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ คุณรัฐเชิญค่ะ
ค่ะ
ถามได้เลยค่ะ
ค่ะ หุ้น แอล พี เอ็น ค่ะ
แอล พี เอ็น ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ
แอล พี เอ็น นะคะ ต้นทุน ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ แอล พี เอ็น หน้ากระดาน สิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์นะคะ จะต้องคัดลอสไหมคะ
สำหรับตัวของ แอล พี เอ็น นะครับอย่างน้อยๆนะครับข้อดีนะครับของการหลุดลงมานะครับต่ำกว่า สิบแปด บาทนะครับเราเริ่มเห็นการซื้อคืนนะครับที่น่าสนใจนะครับแต่ปัญหานะครับสำหรับตัว แอล พี เอ็น นะครับก็คือการดีดตัวในรอบนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะสำหรับการ rebound ก่อนนะครับแล้วก็ดูแนวต้านนะครับ ยี่สิบ บาทถึง ยี่สิบจุดห้า นะครับเป็นจังหวะสำหรับการขายเลยนะครับแล้วก็ลงมารับคืนที่บริเวณ
ค่ะ
สิบเก้า บาท หรือว่าต่ำกว่า สิบเก้า บาทนะครับค่อยเป็นจังหวะในการซื้อคืนนะครับเพราะว่าราคาเนี่ย ถือว่าโมเมนตัมในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างแย่นะครับอาจจะเป็นหน้าของการดีดตัวขึ้นไปก่อนในช่วงสั้นแล้วก็ sideway ออกด้านข้างครับผม
ค่ะอ่าต่อที่สายของคุณวิทย์นะคะ คุณวิทย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับ สอบถามตัวอีชิครับ
อิชิ อิชิต้นทุนเท่าไหร่คะ
ครับยี่สิบสองบาทสิบตังค์ครับ
ค่ะได้ค่ะอิชิตันนะคะหน้ากระดาน ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ต้นทุน
ครับ
ยี่สิบสอง บาทกว่าๆนะคะ
ครับ
มีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวหรือยังคะ
สำหรับตัวของอิชิตันนะครับในแง่ของแนวโน้มนะครับรอบนี้นะครับค่อนข้างดีก็คือการย่อลงมานะครับอย่างน้อยๆเราไม่เห็นนิวโลนะครับหรือว่าการทำจุดต่ำสุดใหม่ของอิชิตันนะครับที่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับแต่ปัญหาก็คือรอบนี้นะครับการดีดตัวขึ้นไปเหนือ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับจะมีแนวต้านหลักนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับเป็นแนวต้านสำคัญนะครับบริเวณเส้น สองร้อย วันนะครับเป็นจังหวะสำหรับการขายออกมาก่อนนะครับแล้วก็นั่งดูว่าตัวของอิชิตันเนี่ยทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยได้หรือเปล่านะครับถ้า
ก็ ค่ะ
ไม่ผ่านนะครับราคามีโอกาสย่อลงมาต่ำกว่า ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะคือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันอยู่ที่ยี่สิบสามบาทนะคะ
ใช่ครับแล้วก็
ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะต่ำกว่ายี่สิบอีกรอบหนึ่ง
ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ครับขออภัยครับเพราะว่าราคานะครับทดสอบ
ค่ะยี่สิบสองอีกรอบหนึ่ง
ยี่สิบสาม แล้วก็อาจจะย่อลงมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปครับ
ค่ะไปต่อที่สายคุณแดงนะคะคุณแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวให้ทางทีมงานสอบถามหุ้นให้ละกันนะคะสอบถามตัวของ พี ที ที อี พี ค่ะ พี ที ที อี พี เป็นยังไงบ้างคะจริงๆก็เป็นหุ้นเด่นแนะนำที่เราแนะนำกันในวันนี้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็คงเป็นเรื่องของการ
ขอย้ำแนวต้านแล้วกันค่ะ
ลุ้นทดสอบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็เป็น
ค่ะ
แนวต้านนะครับที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทตรงนั้นจะเป็นจังหวะสำหรับการ take profit ก่อนครับ
ค่ะแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทขายทำกำไรออกมาก่อนนะคะต่อที่สายของคุณกรณ์ค่ะคุณกรณ์สวัสดีค่ะ
เป็นต้านหลัก
สวัสดีครับเออผมสนใจซัสโก้ครับเห็นปีแล้วกำไรดีน่าซื้อเข้าซื้อไหมครับ
ซัสโก้เหรอคะ
ครับ
ค่ะอยากจะเข้าซื้อซัสโก้ขออนุญาตตอบในเชิงของเทคนิคให้นะคะ
ครับ
ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ สามบาทห้าสิบแปดสตางค์ค่ะ
ครับสำหรับตัวของ ซัสโก้ นะครับภาพทางเทคนิคนะครับอาจจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็รอให้ราคาเนี่ยมีการย่อตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าไม่ทำนิวโลนะครับต่ำกว่า สามจุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ น่าจะเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับสัญญาณซื้อในแง่ของตัว ซัสโก้ นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องขยับขึ้นไปนะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ ตรงนั้นถึงจะเป็นจังหวะในการทยอยสะสมนะครับหรือว่าเป็นสัญญาณซื้อในทางเทคนิคนะครับตอนนี้ราคายังเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแนวโน้มยังไม่มีสัญญาณในเชิงบวกเกิดขึ้นครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะมีความกดดันของราคาได้รอก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ต่อที่สายคุณณัฐยาขอเป็นสายสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ขอตัวเพสค่ะ พี เอ ซี อี ค่ะ
ซื้อหรือยังคะ
ต้นทุนอยู่ที่เก้าบาทนะคะ
ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
สามบาทเก้าสิบสี่ค่ะ
ค่ะสามบาทเก้าสิบสี่นะคะเพชรหน้ากระดานอยู่ที่สามบาทแปดสิบค่ะรอบนี้มีโอกาสที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านราคาประมาณสี่บาทได้ไหมคะ
ครับสำหรับตัวของเพชรนะครับในแง่ของการดีดตัวในรอบนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือแนวต้านนะครับที่ สามจุดเก้าศูนย์ ถึง สี่ บาทนะครับเพราะว่าในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับราคารอบที่แล้วนะครับไม่ได้ทำนิวไฮนะครับแล้วก็ ภาพนะครับตอนนี้ยังเป็นหน้าของการไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับกรอบแนวรับนะครับให้ไว้ที่ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็แนวต้านหลักจะอยู่ที่ สี่ บาทนะครับคิดว่าถ้ารอบนี้ขึ้นไปนะครับดูขายก่อนนะครับแล้วก็รอให้ราคาเนี่ยทะลุผ่าน สี่ บาทค่อยเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปใหม่ดีกว่าครับ
ค่ะ ภาพของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัวของกลุ่มรับเหมานะครับ ลีดนะครับในรอบนี้จะเป็นตัวของ ไอ ที ดี นะครับแต่เมื่อดูจากแนวโน้มนะครับที่ลักษณะของการดีดตัวในรอบนี้เนี่ย ไอ ที ดี นะครับอาจจะติดนะครับแนวต้านที่ แปด บาทถึง แปดจุดสองศูนย์ ก่อนนะครับแต่ว่าข้อดีนะครับก็คือมีการดีดตัวที่เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าย่อตัวลงมานะครับต่ำกว่า แปด บาทเนี่ยให้รอเข้าซื้อที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับกับ เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับจะเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปซื้อนะครับ
ค่ะแล้วตัวอื่นล่ะคะ
ตัวอื่นนะครับสำหรับตัวของ ซี เค นะครับราคายังเป็นหลักของการลุ้นนะครับกลับขึ้นไปเหนือ ยี่สิบหก บาทนะครับแต่ข้อดีของตัว ซี เค ก็คือราคาเนี่ยทำ นิวไฮ แล้วก็ในรอบที่ผ่านมาไม่ได้ทำ นิวโล เพราะฉะนั้นกรอบใหญ่นะครับสำหรับ ซี เค ในช่วงไตรมาสที่สองนี้เนี่ยยังสามารถลุ้นนะครับการกลับขึ้นไปเหนือ ยี่สิบแปด บาท แล้วก็ สามสิบ เนี่ยยังมีโอกาสเกิดขึ้นครับผม
ค่ะ ตัวของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์มีมุมมองล่าสุดยังไงคะ
สำหรับตัวของกลุ่มอสังหานะครับในแง่ของแนวโน้มตอนนี้อาจจะเป็นหน้าของการ เป็นยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับเพราะถ้าเราดูจากกราฟตัวของ แอล พี เอ็น เนี่ยจะเห็นว่ามีโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็ลักษณะของการขยับขึ้นในช่วงสั้นนะครับยังเป็นการฟื้นตัวนะครับในทางเทคนิคอยู่แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะย่ออีกครับผมเพราะฉะนั้นตัวของกลุ่มอสังหาในรอบนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงสักนิดหนึ่งดีกว่าครับ
ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับในวันนี้นะคะ เราเปิดทำการซื้อขายวันแรก แต่เราก็จะเทรดกันอีกพรุ่งนี้อีกแค่วันเดียวก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ
ครับในแง่ของแนวโน้มนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเหลืออีกสักสองวันนะครับคิดว่าตลาดเนี่ยยังมีโอกาสนะครับที่จะลุ้นนะครับทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มหลักนะครับผมคิดว่าในรอบนี้อาจจะได้ลุ้นนะครับการขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเพราะว่าการขยับขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยทำให้ภาพทางเทคนิคนะครับกลับขึ้นมาเป็นสัญญาณในเชิงบวกอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังคงมองบวกนะคะสำหรับภาพช่วงนี้แล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้เก็งกำไรในกลุ่มของพลังงานได้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องจับตาในเรื่องผลการดำเนินงานนะครับถ้าออกมานะครับไม่ได้แย่มากนะครับอาจจะเป็นในแง่ของการบอททอมของผลการดำเนินงานที่แย่แล้วก็มีโอกาสฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังนี้ได้เลยก็คือกลุ่มพลังกลุ่มธนาคารพาณิชย์ครับผม
นะคะ ค่ะ ค่ะ นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ในช่วงภาคเช้าวันนี้ในรายการ Stop Loss นะคะกับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะติดตามการวิเคราะห์ของคุณธีรศักดิ์และนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ได้ในรายการ Stop Loss นะคะช่วงภาคเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะในช่วง Stop Loss สิบสี่นาฬิกาช่วงนี้หมวยธนวรรณวรโชติและทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ